ดีครับ ผมอ๊อฟ ศุภณัฐนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน Thailand Fan Club ครับผมณเดอะมอลล์บางแคนะครับ เอ็ม ซี ซี Hall ครับผม และวันนี้เนี่ยอ๊อฟก็ได้เตรียมเพลงมามอบให้กับแฟนๆที่บางแคนะครับสามเพลงด้วยกันนั่นคือดีไหมครับครับผมเพราะมีเรามีแดนเซอร์มาด้วย และเพลงที่สองนะครับก็คือเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่า และเพลงที่สามก็คือเบื่อคำว่าคิดถึงหรือยังนะครับ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับอ่าถ้าพร้อมแล้วไปติดตามบนเวทีกันเลยครับ
ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ คำว่าคิดถึง ของเราเท่ากันไหมเธอ บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม คำว่าคิดถึงหรือยัง อยากฟังคำว่ารักบ้างไหม คำที่ฉันไม่เคยบอกใคร และภาวนาไม่ให้ใครบอกเธอ
เรียบร้อยแล้วนะครับกับการขึ้นคอนเสิร์ตนะครับผม Thailand Fan Club ครั้งนี้ครับโอ้โหดูสิดอกกุหลาบนับไม่ถ้วนเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเพลงที่อ๊อฟร้องไปทั้งสามเพลงนะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมาก ทุกคนแบบว่าร้องตามกันด้วยนะครับโหประทับใจสุดๆเลยนะฮะยังไงนะครับก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ขอฝากอัลบั้มใหม่นี้ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนะครับผมสามารถซื้อซีดีได้เลยครับทุกรูปแบบ ซี ดี วี ซี ดี ดี วี ดี ครับหรือถ้าใครจะดาวน์โหลดนะครับดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สี่เก้าครับ ฝากด้วยครับ
โอ้ยเป็นไงอ่ะ
ครับ
ดีไหมครับ
ดีแน่นอนเลยนะครับ
อ่า
อย่าลืมวันที่ เจ็ด กันยายนนะครับผมกับมิวสิกนะครับ เป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่า on air แน่นอนครับ
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาของการรู้จริงแล้วล่ะ
มาเลย